แม่ค้ากะละแมชื่อดังเน็ตไอดอล TikTok งัดหลักฐานโชว์ค่าเช่าที่ หนึ่งล้านหกแสนบาท งานประจำปีวัดไร่ขิง แม่ค้ากะละแมดังเน็ตไอดอล TikTok แจงชัด ค่าเช่าที่งานประจำปีวัดไร่ขิง หนึ่งล้านหกแสนบาท หลังถูกตั้งคำถามว่าราคาไม่น่าจะถึง งัดใบเสร็จมาโชว์ แม่เกดแม่น้องฟอร์จูนที่มีผู้ติดตาม หนึ่งล้านหกแสนคน โพสต์คลิปวิดีโอ ชี้แจงค่าเช่าที่ในงานประจำปีของวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ เมษายนนี้ โดยระบุว่าวันนี้จะมายืนยันว่าค่าที่ สาม ล็อก ยาว สิบแปด เมตร เช่าในราคา หนึ่งล้านหกแสนบาท โดยเจ้าตัวเขียนระบุข้อความว่าแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ อยู่วัดไร่ขิง งานมี สิบสองถึงยี่สิบ เมษายนนี้นะคะทั้งนี้ที่ออกมาชี้แจง เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้โพสต์คลิปลงใน TikTok โดยเขียนข้อความระบุว่า ขายแบบนี้สิ ถึงสมกับค่าที่ล้านหก กะละแมแม่เกดวัดไร่ขิง กะละแมเจ้าดังเพชรยั่งยืน แล้วมีคนมาตั้งคำถามว่า ราคาค่าที่ไม่น่าจะถึง ทำให้เจ้าตัวออกมาชี้แจง และโชว์ใบจองจากทางวัดสำหรับผู้โพสต์คือแม่เกด เน็ตไอดอลจาก TikTok ซึ่งเป็นแม่ค้ากะละแมแม่เกดเพชรยั่งยืน กะละแมเจ้าดังจากจังหวัดเพชรบุรี ที่เหนียวนุ่มและยังยืดได้ยาวมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด